นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังประสิทธิ นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิทธิโกมหาลาโภอหังปูเชมิ สิทธิลาโภนิรันตรัง ปูครับ มือนี่วันที่หนึ่ง มกราหกเก้า มือนี่ขอให้ปู เปิดโชคเปิดทาง เปิดดวง เปิดกระเป๋าให้ลูกหลานได้มีเงินมีทองเข้ามา ให้หน้าที่การงานให้การค้าการขายคล่องแคล่ว ปีหกเก้านี่ขอให้ปู่ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานตลอดปีและก็ตลอดไป ให้ลูกหลานได้อยู่ดีมีสุขได้กินดีอยู่ดีสุขผู้สุขคนผู้ใดนับถือหลวงปู่ผู้ใด บูชา วัตถุมงคลของหลวงปู่ไปกับบ่าวหน่องก็ขอให้ได้มีโชค ให้มีสุขภาพแข็งแรง เฮ็ดหยังก็ให้ดีเจริญรุ่งเรืองตลอดปีตลอดไปเด้อปู่สาธุสาธุมื้อนี้บ่าวหน่องจะจุดธูปขอโชคปู่งวดวันที่สองมกราคมหกเก้า ขอให้ปู่ เปิดโชคให้ ลูกหลานในเด้อปู่เด้อสาธุสาธุให้ได้มีกินมีใส่จะได้ขาดมือ ที่จับลูกปิงปอง แล้วก็ จุดธูปเด้อปู่ขอโชคใหญ่ ตอนรับปีหกเก้าปู่ ปีที่แล้วอะไรมันบ่ดีก็ให้มันผ่านไปเนาะปู่เนาะปีนี้เริ่มต้นใหม่วันที่หนึ่งถือว่าเป็นคลิปแรกของบ่าวหน่องเด้อปู่ ถือว่าเป็นคลิปแรกเลยของงวดวันที่สองมกราคมหกเก้าของปีหกเก้าขอให้ปู่ เปิดโชคเปิดดวงให้ลูกให้หลาน อย่าได้ขัดสนเด้อปู่เด้อ ศรัทธามีบารมีเกิด หลวงปู่สวงกระท่อมบ้านบ่าวหน่อง มื้อนี้ครับ ถวาย อาหาร เครื่องดื่มธูปเทียน ที่ขอโชคปู่ ถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะจุดธูปขอโชคปู่ พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอริยองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุสาธุ ขอให้ปู่เปิดโชคเปิดดวงเปิดทางเปิด กระเป๋าให้ลูกให้หลานได้รับเงินก่อนไงก่อนโตเด้อปู่สาธุสาธุงวดที่สองมกราหกเก้าปู่สาธุ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองเด้อปู่สองลูกครับ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ถือว่าเป็นคลิปแรก ของปีหกเก้าครับผมหลวงปู่สวงกระท่อมบ้านบ่าวหน่องครับคลิปแรกเดี๋ยวบ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองนะครับสองลูกเมื่อกี้ก็ได้ไหว้ปู่กันไปนำกันแล้วนะครับเนาะ สองงวด เอลูกปิงปองสองลูกนี่คอยมา สองตัวล่างตรงๆขอปูนะครับสองตัวล่างตรงๆเลขธูปขอสามตัวบนตรงๆนะครับ โอ้ ลูกปิงปอง ขอเหล็กลางเด้อปูเน้นๆตรงๆเด้อปูขอเหล็กลาง ให้ได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านไปนำกันเด้อปูสาธุ ปิงปองลูกแรกครับ หมายเลขสองครับ ปิงปองลูกแรกหมายเลขสอง ตรงกับวันที่สอง หกเก้า ให้ลูกหลานได้จับเงินก่อนไงเด้อปู ปีหกเก้าปีแรก เหรียญงามครับ หมายเลขสามครับ สองสาม สองสาม เลขต่องวดของบ่าวหน่องศูนย์สามสอง เลขปิงปองปู สองสาม เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปด้วยกันครับว่ามือนี้เลขธูปจะเป็นตัวไหนงวดวันที่สองมกราหกเก้า เตะเลขอ่านออกให้เลขปูเขาตรงๆ แล้วก็ได้รับเงินกันทั่วหน้าครับผมเดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปน้ำกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปน้ำกันครับงวดวันที่สองมกราหกเก้านะครับเนาะหลวงปู่สวงกระท่อมบ้านบ่าวหนองดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับ ไอ เลขธูป เลขธูปมาแปลกๆ บ่แม่นสิมีสี่โตบ่เลขธูปตัวนี้ เลขธูป เหมือนเลขสามนะครับแต่ว่าขาดออกครับผม เหมือนเหมือนเลขสามนะตัวแรกเหมือนเลขสามแต่ว่าขาดออก เดี๋ยวเบิ่งให้จบจังสีสรุปอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะก็บ่ฮู้ว่าเลขธูปตัวนี้ จะมีเป็นสองตัวเอ้ยจะมีเป็นสามตัวหรือมีเป็นสี่ตัวเพราะว่าเลขสามขึ้นมาสูงแฮง อ่ะตีไว้ก่อนสามห้านะครับเนาะตีไว้ก่อนนะครับสามห้างวดวันที่สองมกราหกเก้าเลขปิงปองสองสามเลขปิงปองสองสาม กับมาตรงกันเลขตองวดของบ่าวหน่องเนาะสามสอง ตรงกับเลขตองวดของบ่าวหน่องสามสองศูนย์สามสองเลขตองวดของบ่าวหน่อง เลขตองวดของบ่าวหน่องกะ ลองเบิ่งเพื่อมีคนมักเนาะครับเนาะ สาธุสาธุศรัทธามีบารมีเกิดปู่เอ้ยเปิด โชคเปิดดวงเปิดทางให้ราบรื่นให้ลูกหลานได้มีเงินมีทองเข้ามาก่อนใหญ่เด้อปู่เด้อสาธุสาธุ ตีเป็นสามเก่าไปเลยเนาะเอ้ยสามหาเนาะครับเนาะสามห้า เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวต่อไปครับ ศรัทธามีบารมีเกิดกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหนองครับ ธูปตัวต่อไปครับผมตัวที่สามครับ สองหรือสามนี่แหละเนาะอาจังหวะกัน เลขธูปนะครับ เลขธูป หมายเลขแปดครับ งวดว่าหัน แปดเก้าห้า โอ้บ่แน่นะครับเนาะ เลขงวดนี้อาจจะออก แปดห้าก็ได้ บ่แน่อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดอยู่ที่ปู่เพิ่นที่เมตตาลูกหลานสามห้าแปดครับผม สามห้าแปด ศรัทธามีบารมีเกิดเลขปิงปองสองสาม เลขปิงปองสองสาม งวดนี้ขอให้ลูกหลานได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านเด้อปู่เด้อ โอ้ เลขนี่คือเลขทะเบียนรถคันเก่าของบ่าวหน่องเนาะ บ่แน่ครับ ปู่เราอาจจะ อยากให้รถคันเก่ากลับมาก็ได้ ก็เป็นไปได้ครับสามห้าแปดเลขปิงปองสองสามกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหน่อง ผู้ใดได้เห็นตัวเลขก็ให้ได้รับโชคไปนำกัน ศรัทธามีบารมีเกิด กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหน่องโค้งสุดท้ายคลิปแรกของปีหกเก้านะครับคลิปแรกของปีหกเก้า มักบ่มักก็อยู่ที่ดุลพินิจครับแต่สำหรับบ่าวหน่องอัดเต็มที่ครับ อัดเหล็กปูเต็มที่ สามห้าแปด สามห้าแปด เลขถูกเลขปิงปองสองสาม สาธุสาธุปู่เอ้ยให้ลูกหลานได้จับเงินก่อนใหญ่ ขอให้ได้ อัน มีเงินใส่อย่าได้ขาดมือเนาะปู่เนาะสุผู้สุคนเนาะปู่ลูกหลานสามห้าแปดกับสองสามครับสามห้าแปดกับสองสามศรัทธามีบารมีเกิดกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหนองสาธุสาธุขอให้ลูกหลานหลวงปู่สวงได้มีกินมีใส่อย่าได้ขาดมือให้ได้จับเงินก่อนใหญ่ศรัทธามีบารมีเกิดครับผมสามห้าแปด สองสามสวัสดีครับ